โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ Dayzxc นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Build and Survive นะก็คือสร้างแล้วอยู่รอด ก็คือใน Build House and Tower anything and you can image this is building game ก็คือเหมือนเท่าที่ดูเนี่ย คือเท่าที่ดูแบบรวมๆนะ คือตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นแบบวันที่แบบค่อนข้างสดใสเว้ยแต่กลางคืนนี่คือมึงต้องเอาตัวรอดเนี่ยมันจะมีพวกอะไรต่างๆมา ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเกมนี้มึงดูแค่หน้าปกนี่มึงก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นคอนเซปต์ยังไงไปเล่นกันเลย มาโอเคผมมาถึงแล้วไอ้กดจะถึงกลางคืนแล้วเนี่ยมาครับมารีบสร้างมาเนี่ยเขาเรียกว่าป้อมปราการที่แข็งแกร่งดิกูเนี่ยโมเดลบ้านกูเนี่ยแข็งแกร่งสุดแล้วไอ้เหี้ยอยู่บนฟากฟ้าเนี่ยโอเคมาเร็วๆอีกเก้าวิกูขึ้นประมาณนี้ก็สูงๆประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งไปแล้วเราก็แบบยื่นพอยแบบมีที่แบบที่อยู่อาศัยกูไม่รู้กูจะหมดเวลาแล้วอ้าวสร้างได้เหรออ้าวสร้างได้เหรอโอเคแต่กูแบบสร้างสักประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเขาเรียกว่าการป้อมปราการอ้าวโหเตะไม่อ้าวกลางคืนแล้วอ้าวกลางคืนแล้วค่ำคืนนี้อีก5 นาทีว่ะมาครับมากูนี่แม่งผมนึกว่ามันจะเหมือนแบบไอ้นั่นน่ะ creeper อะไรสักอย่างไอ้ที่แบบไม่สามารถสร้างตอนกลางคืนได้แต่อันนี้มันสร้างได้เว้ยตอนกลางคืนอ๋อมึงจะต่อเติมไงก็ได้โอเคมากูอยู่แบบสูงชิบหายอ่ะตอนนี้คือโคตรสูงอ่ะโอเคมามีอะไรให้ซื้อบ้างอ๋อมีอาหารมีแต่พวกอาหารมีอาวุธไหมอาวุธกูเห็นแค่ปืนเนี่ยคุยมึงเอามาทำหายเนี่ยมี nuke ด้วยใช่แต่อันนี้ต้องใช้ Robux ก่อนว่าทำไมมีการโหวตตรงโหวตเตะกันเต็มยังวะอ๋ออาวุธอ๋อตรงนั้นเขาน่าจะดูเดือดร้อนกันจริงๆนะถ้าสมมติกูลบอันนี้นะอ้าวกูลอยอยู่กลางอากาศได้นี่หว่าโอ้นี่มันเจ๋งจริงเลยฐานทัพกลางอากาศเนี่ยโอ้ฐานทัพกลางอากาศเลยไม่โคตรขี้ขลาดเลยไม่ได้เว้ยเราต้องแบบต้องหัดลงไปสู้หน่อยถามไปเถอะมันจะมีเหี้ยอะไรมันจะมีโอเคกูรู้แล้วมันมีเหี้ยอะไรเอาไอ้เหี้ยเอา attack กันเองได้เอามาดิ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 นักแม่นธนูระดับตำนานอุ้ยอุ้ยมันยิงกูมันยิงกูโอเคกูว่าไม่ใช่การเอาตัวรอดจากพวก skeleton นะแต่แม่งเป็นการเอาตัวรอดจากพวกเนี่ยไอ้นี่เป็นแบบ NPC จะสู้แต่จริงๆกูไม่ได้เอาตัวรอดจาก skeleton นะแม่งเอาตัวรอดจากคนกันเองเนี่ยอ๋อกระสุนหมดกระสุนกูโดนไปซะไปครับไป โดนไปซะมึงว้ายว้ายไอ้เหี้ยว้ายว้ายว้ายตายแล้วกูตัวซะโดนซะโดนซะโดนซะมัมมี่มัมมี่เหรออุ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยเกือบตายโอเคกูจะสร้างแบบ dream นะครับ speedrun นะเหี้ยว้ายไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยแบบนี้แม่งมาสร้างบ้านแบบ Minecraft กูเลือดเหลือน้อยแล้วไอ้เหี้ยกูเลือดเหลือน้อยแล้วอย่างนี้ <laughs> วายชิบหายชิบวายตายแล้วตายแล้วอ๋อมันจะมากินกูจริงๆนะกูต้องมายิงให้รู้เลยมันนี่นะเอาเข้าไปสวยตายนะกูว่ากูแบบควรเฮ้ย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 เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงมองส้นตีนแล้วเนี่ยอ๋อชิบหายแล้วมีงูด้วยเอาชิบหายแล้วเอายังไงจังหวะนี้ไอสัตว์รีบขึ้นไปบนบ้านเลยคุณผู้หญิงเปิดให้กูหน่อยเปิดให้กูเหี้ยกูว่าแล้วกลางคืนไม่ค่อยปลอดภัยว่ะกูว่าอยู่ทำไมเขาสร้างบ้านกันเต็มไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> เนี่ยคนฉลาดด้วยเขาเรียกว่าคนฉลาดเรียกว่าคนฉลาดด้วยเนี่ยสู้เพื่อนสู้มันจะตายนะกูว่าแม่งตายเนี่ยทรงเนี่ยทรงนี้เอาธนูกูเหลือแต่ดาบโอ้แม่งยิงกูไปคือแม่งยิงกูไม่ no friend no I have no enemy มึงอยากจะสู้เหรอสู้อ้ายเหรอมาดิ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 เอาตีกันนะตีกันเอาโอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบกลายเป็นบาเรียกันบังแล้วเว้ยยิงยิงกูไม่มีอะไรให้กูทำเลยใช่ไหมเนี่ยมาโอเคมันจะตายเอาแม่งตายเลยเอาดีแล้วดีแล้วดีแล้วโอเคหมอนี่ <laughs> เอามันโดนมันโดนมันโดน <laughs> มันโดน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 เอามันโดนอีกอะเอาได้เงินมา100ก็ดีอยู่โอ้แสงมาสักจ้าซะเหลือเกินอุ้ยไม่ไหวแล้วนี่มาสู้กับผมสิพี่โอ้หาแร่ทรัพยากรนะหาทรัพยากร Minecraft มา Minecraft เฮ้ยเฮ้ยมาดิ อู้อู้อู้ คนป่าคนป่าเอาตายเลยโทษทีเพื่อน มา มันจะมีไอ้หมอมันจะมีไอ้คนหนึ่งอยู่นะเมื่อกี้แม่งจะมาไล่ เสียงเชี่ยแล้วเนี่ย อันนี้บ้านคนอื่นมันไม่เจ๋งเลยว่ะบ้านคนอื่นเนี่ยมึงต้องทำแบบบ้านกูเนี่ยต่อแบบสูงๆแบบเน่าๆอย่างนี้เลยเนี่ย อ๋อจะสู้กับผมเหรอพี่ มึงกูขอเปิดมึงก่อนละว้ายว้ายว้าย เอามึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ คิดสู้กูนี่จู่โจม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 นี่จู่โจมจู่โจมนี่จู่โจม โอ้ยเจ็บนี่เว้ย นี่บ้านต้นไม้บ้านต้นไม้ฝันกู ไม่กูไม่สามารถสร้าง เอาไม่ได้ว่ะโอ้ไม่สนุกเลยอย่างเงี้ย ไม่สนุกเลยนี่ไม่สนุกเลย มาโอเคนี่จะเป็นบ้านต้นไม้กูนะครับ เนี่ยเขาจะว่าอยู่ไม่สูงมาก เนี่ยพอป้องกันจากอะไรได้ผมว่าจะไม่มีตัวเหี้ยอะไรมาปีนหากูอะ โอเคนี่แหละบ้านต้นไม้ผมไหมสวยเห็นไหมสวยไหมเนี่ย บอกเลย สถาปนิกอันดับหนึ่งโลกแม่งสู้กูไม่ได้กูจะอวยตัวเองกับเหี้ยอะไรเนี่ย ความลงตัวที่เขาเรียกว่าความลงตัวที่เข้ากันไง ความลงตัวที่เข้ากันเหี้ยอะไรเข้ากันเลย โอ้ยเหี้ยบ้านมึงโลเกตชิบหายเลย โคตรเกรดแม่งคุณภาพต่ำชิบหายเลย โอเค บันไดผมอยากเรียกบันไดแบบบันไดลิงอะ ไม่มีเลยอะโอ้ไม่สนุกเลยนี่อย่างเงี้ยไม่สนุกเลย มา ประตูนี้ประตู <laughs> แล้วแม่งกูล็อกไว้ตรงนี้นะมันจะเหมือนแบบใส่บานพับได้โอเคไหม เตียงอ่ะเตียงเนี่ย ยามแบบง่วงก็มาหานอน โอเค บ้านแบบปลอดโปร่งบ้านแบบปลอดโปร่ง มีอะไรเอา ตู้เย็นนะครับเวลาหิวตื่นมากูจะได้มาหาอะไรกินด้วย โอเคไหม มันไม่สนุกเลยว่ะอย่างงี้นะแล้วเวลากูจะขึ้นใช่ไหมกูก็ต้อง สมมติแบบมีตัวเลยวิ่งไล่กูใช่ไหมอ่ะกูก็จะทำอย่างนี้ เนี่ยกูก็จะทำแบบสูตร Minecraft ขั้นที่โอเคกูว่าน่าจะยากอยู่แหละมาอีก1 นาทีรอไปครับยาวๆ ว้ายเฮ้ยไอ้เหี้ยแฮกเกอร์แฮกเกอร์ขอโทษครับพี่อ๋อมึงจะเอาเหรอมึงจะสู้กับเทพเหรอไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงจะสู้กับกูได้นะกู speed กูเทพ Minecraft นะเว้ยไอ้เหี้ยเทพ Minecraft นะเว้ยฮะเทพ Minecraft นะเว้ยไอ้สัตว์มึงคิดว่าจะสู้กูโอเคกูตกหัวแล้ว ไอ้เหี้ยหน้ามันโคตรน่ากลัวเลยไอ้สัตว์ คนบ้านคนอื่นเขาตกแต่งแบบสวยงามเนี่ยบ้านกูเน้นบ้านกูแบบเน้นอยู่เว้ยไอ้บ้านกูเน้นอยู่ไม่เน้นสวยงามเน้นแบบอยู่เป็นหลัก มากลางคืนแล้วมากลางคืนอันน่ากลัวนี่ มาครับเขาเรียกว่าการซุ่มที่ชาญฉลาด อะไรเนี่ย spider เหี้ยมี มึงสู้กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงปีนขึ้นมาหากูจากชั้นบนไม่ได้หรอก
10 seconds later.
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลยอย่างเงี้ยโคตรเกลียดไอ้เหี้ย นะเขาเรียกว่ายิงจากระยะไกล กูอยากไปบ้านอีนั่น <laughs> กูอยากไปบ้านไอ้นี่เว้ย มันเป็นโปรแล้วแม่งมึงดูหน้า skin หน้าที่แม่งใส่แม่งโคตรน่ากลัวกูบอกเลยกูพูดได้คำนี้แม่งน่ากลัวจริงเนี่ย มาเคลียร์ข้างล่างก่อนอันตรายไป โอ้ ตอนนี้มันเยอะจังเลย มาขอเข้าไปอยู่บ้านหน่อย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ my god สวัสดีครับคุณ pro player อยากจะ fight กับมึงเหลือเกิน เอางูมัน เอาฟันดอกเดียวมันตายเหรอวะ นี่มันหนีไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ยิงคนอื่นไปที่ว่ากูนี่มันคนเลวอ้าวยิงกูกลับนะยิงกูกลับเลย ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาหายไปไหนวะ คิดว่าโผล่มาหน้าอย่างน่ากลัวเลยคิวปิส อะไรเนี่ย คิวปิสโซดัม มึงอย่ามาร้องเพลงให้กูฟังเถอะไอ้เหี้ยกูไปฟังคนเดียวกูไปฟังเพลงคิวปิดเองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องการให้คุณร้องให้ฟังครับ You welcome Pro player แต่มึงหลีกหนีคนอย่างกูไม่ได้หรอก มาครับมา เข้าสู่บ้านไอ้ชิบหายแล้วเด็กกู ping ไม่เด็กกู ping โอเคกูปิดคลิปดีกว่าแม่งหลุดไปไม่รู้ทำอะไรโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับนี้บ๊ายบายนะครับซียาไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย วิ่